ฮะ มา หัวเราะอะไรไม่ทราบ กินน้ำอีกรอบกินน้ำบ่อยนะจะหมดเป็นขวดเลย เดี๋ยวหลังจะหัดร้องเพลงที่โพสต์เมื่อวาน เดี๋ยว ต้องให้เกียรติเจ้าของเพลงเราให้เจ้าของเพลงมาร้องสดก่อนนะ แล้วเราค่อยไปดูคลิปเจ้าของเพลงร้องสดทีนึงนะฮะเนาะ แล้วค่อยมาร้องนะฮะ ฟังกันยังเพราะไหมฮะ เพราะเพลงเพราะหรือว่าเพราะเพราะคนร้อง นะ พอทั้งสองอย่างนะครับดีแล้วนะครับ นะ ดาวน์โหลดกันด้วยนะจ๊ะของแท้นะจ๊ะ ดอกจัน1 2 3 4 6 6 6นะดาวน์โหลดกันด้วย นะ รีบโหลดยัง รีบไม่ต้องโหลดเขาให้ฟรี พอแล้วไหมเราพอแล้วไหมนะฮะ ควรจะพอนะบางทีนะฮะ ชื่อเพลงอะไร อยากเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกดี ชื่อเพลงอย่างกับบทอาขยาน ยาวจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ยาวเหมือนกัน อ้าว เพลงนี้มีคำคล้องจองนะครับรักหนึ่งคำคล้องจองกับจดจำตลอดไป เพลงนี้แต่งเป็นประโยคมาเลยนะครับอีกนิดเดียวเขียนเรียงความส่งครูได้แล้วนะฮะไม่รู้จะยาวไปไหนนะครับก็ไม่เป็นไรเป็นสไตล์ของเขาปล่อยเขาไปนะฮะเรามาสู่บทความของเราดีกว่าไหมนะฮะแม่เราพูดถึงคนอื่นเยอะมากเลยนะวันนี้นะครับ คนอื่นหมายถึงคุณชายหมอไงเราพูดถึงคนอื่นเยอะมากนะฮะ อะไรนะ ฮีโร่เป็นใคร ไม่รู้ พอ นะพอได้แล้วพอได้แล นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา เพิ่มจังหวะกันนิดนึงนะฮะมาเพิ่มจังหวะกันนิดนึงคิดว่า ทุกคนในที่นี้น่าจะโยกได้เนาะโยกได้ไหมนะฮะกลัวเหงื่อออกไหมนะครับเผาผลาญนิดนึงนะฮะเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายนิดนึงนะครับที่อยากให้พวกเราผอมนะฮะ อยากให้พวกเราหุ่นดีเซ็กซี่นะครับนะฮะ ริทไม่อ้วนนะครับริทหุ่นดีแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาขยับขยายร่างกายลองไปมาในเพลงนี้ครับคุกเข่าจ้ะ